ไป โอ้
นี่ดอก
นี่ครับผม
มัน มันนี่ดอก อืมเหมือนเรียงแถวเลย อืม อืมอืมไข่เห็ดละโงก อืม กำลังออกอีหลีตัวนะ นี่อ้าย
โอ้
นี่ โอ้
โอ้ตัวนี้
ขาบักใหญ่เลย
แม่น
ป๊อด
อืม
เออ
ถอนขึ้นมา
เออ นี่ ขาหนึ่ง มือเมีย งามนี่
แม่นครับผม
อืม เออ นี่ อืม อืม เดี๋ยวเห็นใช่
สองดอกครับผม
แกง แกงวาบเลยดิ เนี่ยอุ้ยนั่นอีกสามตัว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปนาอาพีพีเอฟซีทุกทุกท่านจ้า
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเล็กแค่นี้คือเก่าจ้ะ
แม่นครับผม
มื้อนี้เฮาเดินทางมาขึ้นภูเนาะ
แม่นครับ
ลองเบิ่งจ้ะมาตั้งแต่เช้ามืดมาฮอด มาฮอดนี่ก็แจ้งโคโลเลยจ้ะ
ครับผม
อุตส่าห์เตรียมหม้อไฟมาเนาะ
ค่อยขึ้นมาครับผมเมื่อยหลายบ่ได้ขึ้นบ่ได้ปีนภูจักมื้อเดือนสิเดือนหนึ่งประมาณเดือน
แม่น เดือนเดือนหนึ่งเนาะบ่ได้ปีนภูสูงจ้ะ
แม่นครับผม เมื่อยคักครับผม
มื้อนี้เฮาก็มาทางเขตอันป่าบ้านหนองเม็กน้อยเนาะ
แม่นครับผม
อำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลเฮาคือเก่าจ้ะพี่น้อง ลองเปลี่ยนจากป่าลางมาขึ้นเทิงจ้ะ
ขยับขึ้นมาเรื่อยครับผม
ไป ลองลุ้นเบิ่งจ้ะว่าสาวเล็กไก่นี่สิหมานบ่มื้อนี้ก็มากับน้องสองบ่าว มากับสองบ่าวเด้อจ้ะแยกย้ายกันหาหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
มาพบกันในวันที่หนึ่ง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจ้ะพี่น้องไปลองลุ้นลองชมเบิ่งจ้ะว่าสาวเล็กไก่นี่แล้วก็น้องๆสิหมานซ้ำใดมื้อนี้ไปลองลุ้นลองลุยนำกันจ้า มาอ้ายมา พอแล้วพอแล้ว
ครับผม โอ้คือ
นี่ เห็ดละโงกอ่าแดงแม่นบ่
เห็นละโงก แม่นครับผม
ละโงกแดงจะสี่ไข่ สี่จุ่มเนาะ
แม่นผมจะเปิดไฟเบิ่ง
มาเฮาก็แจ้งแล้วล่ะจ้ะพี่น้องมาฮอดเทิงเทิงนี่ก็ หกโมงเนาะ
แม่นครับผม
อุตส่าห์เอาไฟมากก็บ่ได้ฮอดไต่ <laughs> ไกลโพดว่าสิเดินทางมาถึง นะ มันมันมันไป
ตัวนี้ครับผม
ละโงกส้มละโงกแดงแล้ว สิมีเห็ดหยังให้เฮาเก็บ
อืม
เห็นเขาเจ้าได้หลายกันเนาะ
แม่นครับผม
ลองดู หาเฮามัน อุ้ย
อืมเสียง อืม
นี่เอาขางามคือกัน
งามครับผม
ไป มันมันมาเต็มตาพุ่นตาจ้านี่
ก็ได้
ได้มาแล้วเนาะ
แม่นครับผม
สองสามจุ่ม นะฮะใบใหม่ห่อกับตาใหม่ไปลุย มาอ้าย
มาครับผม
เห็ดผึ้งสีชมพู
โอ้คือคืองามแท้
งามเนาะ อุ้ยเป็นตาเสียบถึง ข้าแต่ได้เคยคิด ผึ้งสีชมพู นี่
อืมคือหอมแท้
นี่ อุ้ยงาม นั่นนั่น
มา ไอเห็น เพิ่นแล้วดอกหนึงนี่อยู่ใต้นี่ครับผม
อุ้ยย่างตั้งไกลเนาะ
แม่นครับผม
กลัวสิพอ
ปิตามีครับครับผม
เอาที่ละโงกก็มีตัว
แม่น
จุ่มนึง แต่โอ้ยนี่ อ่ะมันมัน ขึ้นมาแต่ ย่างบักย่างไกลๆ เขาขึ้นมาคือจังเห็นเอาเห็นเอาเนาะ
แม่นครับ
นี่ละโงก ละโงกแดง นี่ละโงกก็ออกเนาะนี่จุ่มนึง นี่ อืม อืมอืมไข่เห็ดละโงก อืม กำลังออกอีหลีตัวนะ นี่เพิ่งข้าวหน่อย อืมดอกเพิ่นสิไหวแล้วเนาะ เห็ดละโงกก็สิออกแทนเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม นั่งเฮ็ดหยัง
นางเฝ้าเห็ด
เฮ็ด
ดอกหนึ่ง
เฮ็ดหยังนี่มาเอาของอ้ายก่อนเฮ็ดละโงก
เห็ดละโงกบ่เห็ดผึ้งเขา
นี่ครับผม
โอ้ไอ้พอเห็ดละโงก
แม่น
เห็ดเห็ดผึ้งเขาสอง สองดอกโอ้ไอ้ บ่เห็นเลย โอ้ยย่างจนว่ามาเข้ามาคือจังได้หลายแท้
แม่น
มาเท่ามาคือจังบ่เห็น อืม
ไปบ่ถึกหม้องเพิ่นเนาะ
เนาะ บ่ค่อยมา
<laughs>
บ่ค่อยถึงมาพี่น้อง
แม่นครับผม นะเดี๋ยวก็ถึกครับผม
อืม อืม ให้เต่ามันมาแน่ ขึ้นมาไก่ ยังอีกบ่
หาเบิ่งครับผม
อีกดอกนึง เริ่มเห็นขึ้นมาแน่แล้ว ดอกงามอยู่
แม่น
เพิ่นก็เริ่มสิวายแล้วเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นก็ออกมาโดนแล้ว แต่ว่ากระดอกยังงามอยู่
มา ไอ้พอแล้วดอกหนึ่งงามคัก <laughs> เขาพอเป็นหมู่เขาพอเท่าละ หมู่ละดอก
หมูละดอกโอ้ขาใหญ่อยู่ อีกดอกนึง โอ้ได้มาดอกหนึ่ง
แม่นครับผม โอ้ยสามดอกมันตัวนึง
อุ๊ย หักสาม
ผุ่นอีกดอกหนึ่ง
แมน อุ้ย หัก สี่พี่อีกดอกนึง
ไปเรื่อยๆแล้วครับบัดนี้จุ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 
โอ้ย
เอา
โอ้ย
เอ้ย
หมาบ้าหัก เปล่าลาย
พี่ดอกหนึ่งบาน ตั้งค้างไม่พี่ครับผม
เห็น เห็น
เห็นปะ
นี่เห็นบ่
เดี๋ยวโค้มมาอีกเด้
อืมเพิ่นก็อยู่หกเนาะ
แม่น
นี่โอ้
สุดยอดเลยครับผม
จุ่มนึงมีอีกบ่ อือฮึ ก็นั่งบ่ทันได้ทั่วดากกระตา
อืมเอาเดี๋ยวเข้ามา
ทันได้ทั่วก้นกระตาอยู่กระตาเพิ่นกวางเนาะ
แม่น
ท้องเพิ่นกวาง ดากเพิ่นกวางอือ
อ่ะว่าเป็นยัง
มันมันล่ะ นะไปเรื่อยๆใจเย็นๆ
อืม
อุ๊ยสองดอกตัวนี้
เอา แม่นครับผม
เก็บไปเรื่อยๆ อืมคือจะมาอยู่ในนี่แท้ ป๊าด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
นี่
เอามืออันนี้ เอามีดเขี่ยออกอ่ะ
เออ
เอามีดเขี่ยออกโอ้ย ที่ตั้งแต่วันนี้
ทั้งแต่เป็นดอกอันนี้
อืม
อืม
เป็นกระเสียงมาให้ลูกให้หลาน
อืม
อยู่นี่เหลียวพ่อโล
นี่ดอกเหลือง
แม่นครับผม
ดอกใหญ่คักเนาะ ใหญ่แห้ง อืม มันขึ้นมาหลายอยู่ได้นะ
อืมเอา
ก็สิ
เฮ็ดผลเขาเห็นบ่นี่
บ่เห็นโอ้
นี่ดิ
อืมอืมบ่เห็นเลยนี่
นี่เนาะ นี่อีกดอกนึง เอาพุ่นน่ะเห็นเพิ่นอีกแม่น
ปุ่นอีกเออ อือ อืมเก็บเห็ดบ่หมดเนาะ มันหนึ่งก็มาหมุนเอาอยู่นี่
โคมปากโคมถงอยู่นะ โอ้เอา
อุ้ยดอกนี้บ่ได้
เห็ดละโงกปะ
จ้ะ โอ้ยละโงกเขาก็พอเป็นหมู่เป็นเหล่า
อุ้ย อืม
เขาพอหมู่ละดอก
นี่อีกดอกนึงครับผม
เห็นโดนๆจังสิอุ๊ยข้อหัก อัน เฮ็ดนี่ยายบ่อยากหาจะว่ายายไปหาเห็ดละโงกน่ะนะ
ดอกนี้ <laughs> กุญแจเสีย
อืมทั้งผลเลยครับผม อืม อืม
ดอกงามอยู่เนาะหม้องนี้เนาะ
เนี่ยไม่ง่าย ตัวขาง มามา
อืมโพนนี่กำลังออกเนาะ
แม่นครับผม ลองเคลียร์มันอยู่ใต้ใบไม้นั่นแม่นบ่ ตัวนี้บ่แม่น
บ่แม่น นี่จังแม่น ดอกนี่ออกหมดแล้วก็คือบ่มีแล้วเนาะ
แม่นครับผม
อืม ก็บ่มี
น่าสิเป็นรอบสุดท้ายของปีบ่
แม่นจ้ะเพราะว่ามัน
เฮ็ดเผิ้งเขาดงนี่ครับผม
สิ้นสิสิ้นปีแล้วนะ ผู้ใด สั่งตุนไว้เด้อจ้ะ ตุนไว้เลย
ดอกงามครับครับผม
แม่นนี่กำลังออก
อีกดอกหนึงครับผม
อืมเป็นดอกใหญ่แล้ว
เห็ดละโงกอีกจุ่มหนึงครับผม
เห็ดผึ้งข้าวหน่อยจ้ะพี่น้อง โอ้ยออกเป็นจุ่มเลย แกงหวานคือกันได้ดอกบานนี่
สะท้อนแสง
สะท้อนแสง
นั่นดิ คือบอกตอนนั้นการค้างเห็นศอกวันนี้ ดอกงาม
บ่เห็นเนาะ <laughs> เอาพี่ เอาหมดแหละมื้อนี้ เพราะว่าเห็ดเพิ่นสิไหวเอาไว้ไปแกงเนาะดอกบานๆเฮาก็
แม่นครับผม
เก็บไว้รวมกัน ไว้ถ้าแกงกินยามบ่มี
เข้าไปอีกพุ่น เนี่ยเห็นบ่ หลายดอกเติบอยู่ อึ๊บ
เห็ดผึ้งขาวหน่อยนี่ ขาอวบๆอ้วนๆคือกัน นี่
นั่นเด้
ไป
เห็นบ่
นี่
เนี่ย
เป็นเห็ดผึ้งขาวใหญ่เด้นี่
ผลดอกนึง
เฮ้ย เขาใหญ่ ดอกนะ ตัวนี้เห็ดผึ้ง ลายเลือดเนาะ อืมเป็นงามอยู่ตัวนี้ อืม เห็ดผึ้งข้าวลายสองดอก โอ้ยงามแท้
งามดีครับผม
งามแท้งามหวามีอยู่สองดอก ดอกนึง นี่อีกจ้ะ
อืม ขาเพิ่นบ่ใหญ่เนาะทางนี้
แม่นจ้ะขาบีบๆคือคนเจ็บ <laughs> อืมเพิ่นบานแล้วเนาะ
แม่นครับผมโอ้
อุ้ยเอาบ่ได้อ่ะ
บ่เป็นหยัง
มันก็บ่ได้ อืม อืม ดอกนี้งามอยู่ อืมดอกนี้สีแค่นี้เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
โอ้ผู้ใดมาเตะนี่เอ้ามีคนมาเตะ
แม่นเขามาเอาไปก่อนเนาะ
อือ เอาเขาก็จะมาเห็นดอกไงสัน นี่ เนาะ อืม อืม มึงสิเอาไว้ตะแกรงเจ้าของด้วยนี่
แม่นครับผม
ดอกบานๆ
เก็บเอาไว้ โอ้ย
โอ้ย
บานเบิดบาน
บานเมดเพิ่นไหว้แล้วบัดนี้ก็สิเป็นเห็ดละโงก
แม่นครับผม
รอบสุดท้ายเห็ดละโงกก็ได้บัดนี้ อืม
อืม
อืมดอกนึงเขาเหยียบไปแล้ว
โอ้ตะปุ่น เห็นป่ะ มันบ่เห็นตากันเนี่ยบ่เห็นมันเนี่ย ย่างอาสนเอาไหม ไป โอ้
ดอกนึงสี่ดอก
แม่นครับผม โอ้ย
มัน มันนี่ดอก อืมบนเรียงแถวเลย งาม เห็ดผึ้งข้าว ดอกงามๆเลย อืม
ใช่
ดอกน้อยๆที่ดอกนึง เราก็บ่เห็น นี่บ่เห็นนี่
อืม อืม ขาใหญ่ๆเลยครับผม ดอกนึง เอาอีกแล้วครับเพิ่นว่า
หาดอกเห็ดบ่พอเอิ่นมา นี่
ดอกหนึ่ง
ดอกดอกหนึ่ง
เอาดอกหนึ่งจะ
ดอกใหญ่ๆ ให้ล่ะเอะเอะ
เอา
เห็นบ่
เห็นไหมครับผม
ที่เอะ อืม อืม เท่า
อีกดอกหนึ่งงามๆเลยครับผม
อุ้ย อืมดอกเบอร์
เอา
อุ้ย ดอกเดียวนะ
เนี่ย
โอ้ดอกงามๆก็มีดอกเดียว อืม อืม อุ้ย
งามเลยเนาะ
นี่ดอกเดียวมองงามๆก็ได้แอบ แดงจึงครึ่งมีดอกเดียว มูละดอก เห็ดผึ้งไข่ ดอกหนึ่งพี่น้อง มูละดอก มาไอ้เอ้ยนึกว่าจะเห็ดพี่เบื่อแหม
เฮ็ดยังไง
เห็ดปวกตาบ
ว่า
อืม อึ๊บนี่โอ้ขาเห็ดปวกตาบสี สีขาวหน่อยนะ
แม่นครับผม
อืม มีดอกเดียว ดอกเดียว ดอก เห็ด
ข้างหลังอีกเด้
น่ะ
หลังมาดิ บิ๊ก
โอ้ มาเห็นดิ นี่ดอกที่สาม อืม มันก็ยังอยากเกิดอยู่นะ
อืม
อืม นี่อีก นี่ไฟถ่าย
อืม
เกียง
สองดอกครับผม
เกียงวาบเลยพี่ เนี่ยอุ้ยนั่นอีกสามตัว อืม นี่ อู้ดอกใหญ่แฮะ
งามเนาะ
นี่ อู้เต็มมือเลยสามดอก
อืม
อืม นี่อ้าย
อืมอู้
พี่ มาดู
อู้ตัวนี้
ขาบักใหญ่เลย
แม่น
ป๊อด
อื ม
เออ
ถอนขึ้นมา
เออ นี่ ขาหนึ่ง มึงเนี่ย ป๊าดพี่พี่พี่
ใส่อู้
พี่บักใหญ่เลยพี่
ไป
พี่ ป๊าด งามเฮีย
แม่นครับผม
อืม เออ นี่ อืม อืม แบบนี้ซะเลยสิเอาไว้กินเจ้าของ
ครับผม
ดอกงามๆมากระทรง พี เอฟ ซี มา
ตุผลดีครับผม
พี่อีก จ้ะ อืม ดอกจุ่มดอกบานเนาะ
แม่นครับผม
ทั้งพี่อีกจ้ะ ผุนอู้ลมเป็นเซลล์ นั่น งาน ถึงขาลายตัวนี้ อึ๊บ นี่ดอกงามๆ พูนอีกดอกนึง
เลยครับผม
นี่
งามครับนี่ครับ ตั้งเจ้าของที่เคเนาะ
นี่
มาไอ้พ่ออีกสี่ดอก นี่ผม
โอ้ย โอ้ย ตื่นหมด
<laughs>
เสียงหยัง
เสียงมันจูดกระโพก
อ๋อ โอ้คงดงเลยมันเดือควันเอ่ย
<laughs>
โอ้ย เนาะ
ก็สิหาออก ลงไปรถเนาะ
จ้า นี่เต็มกระตาละ
ครับผม
เหลือตาละ
อีกดอกหนึงงามๆครับผม
สองดอก ไปจ้าพี่น้องได้เวลากลับบ้านแล้วจ้าฝนกำลังตกเลยจ้าพี่น้อง
แม่นครับผม
หาต่อบ่ได้เนาะเฮากะออกเมื่อเลย น้องก็ไปละ มื้อนี้สาวเล็กหมานอยู่เด้อจ้าเด็ดเต็มตาเนาะปูนตาแหละแยกใส่กระตานั่นน้ำจ้า
แม่นครับผม ถือว่าหลายอยู่ครับผม
จ้ามื้อนี้กะหมานคักเติบอยู่มีทั้งบานทั้งจูมน้อยเนาะ
แม่นครับ
จ้าสำหรับคลิปนี้สาวเล็กใกล้นี้ก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์ให้สาวเล็กนะจ๊ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปจ้าฝนตกล่ะอุ้ยบรรยากาศไหม เย็นชุ่มฉ่ำไปกลับบ้านกันเลยจ้า